กำลังมองหาเต็นท์ที่ทนแดดทนฝนอยู่ใช่ไหมครับ เต็นท์พับขนาดสามคูณสามกางได้ภายในหนึ่งนาที โครงเหล็กแข็งแรง น้ำหนักเบาขนย้ายสะดวก แดดแรงฝนตกก็ไม่หวั่นสำหรับตัวนี้ผมกดมาได้หนึ่งแบงค์เทามีทอนครับ วันนี้ผมก็มาลงของคนเดียวเช่นเคยนะครับ ใช้เวลากางเต็นท์คนเดียวจำนวนสองหลัง ใช้เวลาไม่กี่นาทีครับ เต็นท์ตัวนี้ผมใช้มาหลายเดือนแล้วครับ ยังไม่มีส่วนไหนชำรุดเลย ตัวเหล็กก็ยังคงสภาพเดิมอยู่ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำ ส่วนผ้าก็มีรอยขาดเพียงนิดหน่อยครับ ในส่วนที่ผ้าขาดก็เกิดเพราะลมพัดครับ รับรองเลยว่ากางง่าย ไม่ต้องง้อคนมาช่วยเลยครับสำหรับผ้าที่ขาดแล้วเราก็สามารถสั่งซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเลือกสีตามใจชอบได้เลย มีสีแดง สีขาว สีเขียว สีชมพู สีฟ้า สีน้ำเงินก็มีนะครับ ที่ดูวิดีโอมาถึงตรงนี้แล้ว ท่านเห็นว่ามันกางง่ายเลยใช่ไหมครับ นอกจากกางง่ายแล้วก็สามารถเก็บพับได้ง่ายเหมือนกันนะครับ เมื่อพับแล้วความสูงก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับ หากพ่อค้าแม่ค้าท่านใดสนใจเต็นท์ผมได้ปักหมุดปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ